สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แอบลักลอบมาขอเจอนิดนึง
ครับไม่เป็นไรมาเจอกันบ่อย
พี่ฮอนหน่อยค่ะค่ะปิดเทอมมาปุ๊บวันนี้ก็มางานกิจกรรมเฮล
ๆใช่ครับ Bangkok Health Day วันนี้นะครับที่สีลมใช่ฮะ
อ่าค่ะ อืม
ก็
มาโชว์เพลงใช่ไหมคะ
มาโชว์ครับวันนี้มาร้องเพลงนะครับเป็นเป็นปิดงานเป็นปิดงานวันนี้นะครับก็ก็กิจกรรมเขาก็จะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ
อ่า ค่ะ
การดูแลสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายการเล่นกีฬาพวกเทควันโดอะไรเงี้ยมีเทควันโดมีมวยไทยไทเก๊กอะไรหลายอย่างครับอืม
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะแล้วก็มาปิดท้ายกับคอนเสิร์ตของน้องฤทธิ์ด้วย
ใช่ครับแล้วก็มีจูเนียร์กับแอปเปิลด้วย
ค่ะ อ่าค่ะแต่ฤทธิ์หนักหน่อยเจ็ดเพลงเลยนะคะ
ครับ ของลิศก็ครับวันนี้โชว์หลายเพลงหน่อยนะครับก็เรียกว่าก็ให้คนที่เขามา มามามาร่วมกิจกรรมเนี้ยก็ได้สนุกสนานเนาะ
ค่ะ
การร้องเพลงก็เป็นการออกกำลังกายนะ
ออกกำลังกายจะได้โยกได้ด้วย
กล่องเสียงแข็งแรงนะได้ตได้ต้งได้เต้นอย่างนี้นะ
อ๋อ โอ้ ค่ะ
<laughs> ครับ
ปิดเทอมแล้วเนาะตอนนี้
ใช่ครับตอนนี้กำลังปิดเทอมอยู่
ค่ะอืม
อืม
จักเดือนเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งแล้วค่ะ
ได้ปิดหนึ่งเดือนนะฮะก็
ค่ะ
เวลารู้สึกเหมือนกับว่าคณะลิปิดไม่เหมือนคณะอื่นใช่ไหมฮะคณะอื่นเขายังไม่ปิดกันหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ ก็เลยถาม
ใช่เขาลิปิดก่อนแล้วก็ได้ได้ปิดหนึ่งเดือนรู้สึกว่าจะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
อ๋อ
สำหรับสำหรับปิดเทอมเล็กแล้วแล้วเขาไปย่นระยะเวลาปิดเทอมใหญ่ให้
อ๋อ
หดลง คือเอามาโปะกันอ่ะคือตอนแรกมันต้องปิดเทอมเล็กแค่สองอาทิตย์
อ๋ออ๋อ ค่ะ
เขาก็เลยแบบสงสัยเห็นว่าปิดน้อยไปมั้งก็เลยโปะให้เป็นเป็นแบบหนึ่งเดือนแล้วก็ไปลดตอนปิดเทอมใหญ่ออกอีกอะไรเงี้ย
เออ ค่ะ ค่ะ ดังนั้นภารกิจช่วงหนึ่งเดือนก็จะเยอะนิดนึง
ใช่ ก็นะครับก็ขึ้นมากรุงเทพนะครับก็ทำก็รับงานนะครับ
มาเที่ยวบ่
ไปเที่ยวมาแล้วไปเที่ยวหัวหินมาปิดเทอม
อ๋อเออใช่พี่โน่เล่าให้ฟังอยู่ไปทะเลมาเออ
ใช่ อะไรฮะ ใช่ครับคือคือปิดเทอมอ่ะแล้วแบบเหมือนแบบเรียนก็เรียนแล้วก็ทำงานอย่างเดียวเลยเราไม่มีเวลาว่างก็เก็บกด
เออ
กับเพื่อนๆก็ว่าจัดทริปไปเที่ยวกัน
กับเพื่อนที่แพทย์นะ
นะครับ ใช่เพื่อนคณะแพทย์นะครับก็ประมาณสิบสิบคนไปรถตู้หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ไปเที่ยวหัวหินกันนะครับใช่ก็สนุกมาก
บอก สนุกไหมคะไม่ได้เที่ยวอย่างนี้นานนะคะ
สนุกมาก โอ้โห
ชีวิตสามสี่ปี
นานนานแบบนานมากๆคือลิศไปเดินไปอะไรอย่างเงี้ยลิศไม่แคร์สื่อไม่อะไรเลยลิศก็ใส่กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะของลิศแบบเดินตามแบบตลาดนัดก็ไปอะไรอย่างเงี้ยไปพวกแบบอะไรนะชิเคด้าเขามีใช่ไหมฮะที่หัวหินนะฮะเออก็ไปก็ไปกับเขาทุกที่เลย
อ๋อ ค่ะอ๋อ ค่ะ
ฮะอืม
แล้วคนจำน้องลิศได้ไหมคะไปนู่น
ก็ ก็คนคนก็แบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับปกติเราก็จะเลี่ยงไปเดินอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าเราแบบไม่ไหวแล้ว
เออ เออ
แบบอืม
ไม่เป็นไรเนาะเราก็ไปเที่ยวกับเพื่อนเนาะ
อืม ไปเที่ยวกับเพื่อนครับคนคนแบบมุงหน่อยเยอะหน่อยก็ไม่เป็นไรก็ยังถือว่าเป็นแบบเขา
อ๋อ
เขารักเราละกันอะไรเงี้ยครับอืม
ค่ะเออเป็นแบบหมอฤทธิ์ไปเนาะคนก็ทักทาย
ใช่ฮะ
ค่ะขอแซวตามพี่โน่นะคะยังไม่ไปเรียนอีกเหรอคะ โฆษณาแหม
<laughs> ไม่ใช่โฆษณาปีโน่นะครับก็กิมมิค
เออ แอบรับจ็อบมาค่ะ
เอ่อไม่ได้แอบรับหรอกก็คือขายโฆษณามันก็มันก็อย่างที่บอกงานที่ทำได้ก็คืองานที่เป็นงานระยะสั้นๆใช่ถ่ายอย่างถ่ายโฆษณาตัวนี้ก็คือถ่ายใช้เวลาระยะเวลาถ่ายหนึ่งวัน
ใช้เวลาไม่เยอะเออ ค่ะ
นะครับก็คือว่างเสาร์อาทิตย์ก็คือขึ้นมาถ่ายก็ล็อกคิวอะไรกันไว้เรียบร้อยแล้วก็ก็มาถ่าย
อ๋อ ค่ะเป็นครอบครัวเดียวกับฟีโน่นะ
ถ่ายโฆษณา ครับก็ดี
โตโน่ณเดชน์อะไรอย่างนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจนะครับดีใจที่ทาง ยามาฮ่าฟีโน่นะครับแบบ
ค่ะ
เห็นแล้วก็เลือกเลือกไปไปไปเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจนะครับก็ก็
ค่ะ
<laughs> ก็หวังว่าคนจะชอบโฆษณาตัวนี้แล้วกัน
ก็ดีเนาะ ค่ะอืม
นะครับหวังว่าคนจะชอบกันแล้วก็ขี่ฟีโน่กันเยอะๆ
ค่ะ มีงานอื่นอีกไหมคะของน้องฤทธิ์เนี่ยค่ะ
<laughs> ครับก็ตอนนี้ก็ก็อย่างที่บอกก็คือรับได้เฉพาะอีเวนต์งานแบบแบบเป็นวันๆไป
อ่า
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะเป็นไงคะ
งานรับ ระยะยาวรับไม่ได้ครับ
อ๋อค่ะสาวๆที่ขอนแก่นไงบ้างคะ
ก็ครับโอเค <laughs> ฮะ
แนวไหนเนี่ยค่ะ มีแฟนแล้วบอกค่ะ
ยังไม่มีครับเหมือนเดิมเลยนะครับ
รีบเห็นอย่างแล้วค่ะ
ไม่ใช่คือจะบอกว่าแค่แบบและแค่แบบเวลาที่แบบ คือเวลาดูแลตัวเองยังน้อยอ่ะอยู่นู่นนะฮะ
ค่ะ
คือกลับบ้านก็ดึกเวลา คือบ้านบ้านก็ซื้อบ้านซื้อบ้านที่นู่นใช่ไหมครับยังไม่มีเวลาที่จะมาดูตัดตัดหญ้าหรือว่าจะมาเก็บกวาดบ้านอะไรของก็ปล่อยรกเหมือนเดิมอะไรเงี้ยทั้งที่บ้านก็แบบได้มาเป็นเดือนสองเดือนแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่
ก็อยู่บ้านพี่โน่ที่หลังสบาย
เอาก็มีบ้านตัวเองแล้วแต่ก็ไปหากันได้ใกล้ๆกันครับอืม
ค่ะเออค่ะก็ติดตามเนาะเดือนนึงว่าจะมีอะไรของน้องฤทธิ์บ้าง
ก็ถ้าเกิด มีอะไรก็ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันแล้วกันแต่ว่าโอกาสที่จะทำงานแบบเป็นโปรเจกต์ยาวๆคงยากอะครับอืม
ละครเพลงอะไรคง
ใช่ครับอย่างอย่างปิดเทอมเล็กปิดเทอมครั้งเนี้ยก็ก็เตรียมการไม่ทันเพราะว่ามันก็ปิดปิดแค่นิดเดียวมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ต้องรอต้องรอไปเรื่อยๆก็มีโฆษณาแล้วกันที่แบบว่าได้เห็นเรื่อยๆนะครับเปิดช่องไหนก็เห็น
โอ้ค่ะฮอตจริงๆ
นะอืม <laughs> ครับ
ค่ะท้าย